สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาชวนเพื่อนๆทำบราวนี่ค่ะ แต่เป็นบราวนี่ชาเขียวนะคะสำหรับใครที่ชอบบราวนี่กับชอบชาเขียวนะคะ บราวนี่ชาเขียวนี่อร่อยหอมชาเขียวมากๆเลยล่ะค่ะทำง่ายๆไม่ยากด้วยนะคะ เราสามารถแต่งหน้าด้วยเมล็ดธัญพืชต่างๆได้เลยค่ะ ตามชอบเลยค่ะ ก่อนไปลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของจิ๊บด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีแป้งตาว่าว 100 กรัม ผงชาเขียว 15 กรัม และผงฟูเศษ 1/8 ช้อนชานะคะ ส่วนต่อไปนะคะ จิ๊บจะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนที่ 1 นะคะ ก็จะมีเนย 35 กรัม น้ำมันรำข้าว 40 กรัมนะคะ ส่วนของน้ำมันรำข้าวสามารถใช้เป็นเนยละลายแทนได้เลยนะคะ จะได้หอมยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใช้น้ำมันรำข้าวก็จะลดต้นทุนลงนิดนึงค่ะ ต่อไปใส่ไวท์ช็อกโกแลตคอมพาวด์ลงไป 90 กรัมค่ะ จิ๊บใช้แบบเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ต่อไปวัตถุดิบส่วนที่ 2 นะคะ ก็จะมีไข่แดงเบอร์ 2 2 ฟอง น้ำตาลป่น 100 กรัมนะคะ เราจะเทส่วนของน้ำตาลป่นลงไปในไข่แดงเลยนะคะ น้ำตาลป่น 100 กรัมค่ะ เทเสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็อาจจะยังไม่ละลายดีก็ได้นะคะ แต่นี้ให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ เนื้อของเขาก็จะแบบหนืดๆนิดนึงนะคะนี่ค่ะ พอวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ จิ๊บก็จะเตรียมวัตถุดิบเตรียมอุปกรณ์วอร์มเตาอบไปเลยนะคะ ตอนนี้ที่ไฟ 140 องศาไปบนล่างปิดพัดลมค่ะ มาขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตั้งน้ำร้อนให้เดือดปุดๆนะคะ ไม่อย่าเดือดแรงเกินไปนะคะ ทีนี้เราจะนำวัตถุดิบส่วนที่ 1 คือเนยกับไวท์ช็อกนะคะ ไปตุ๋นบนน้ำเดือดนี่ค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ เนยก็จะละลายไปด้วยนะคะ ก็คนให้ละลายดีเลยค่ะนี่ค่ะ เขาก็จะเป็นน้ำประมาณนี้นะ ละลายเสร็จแล้วปุ๊บก็ยกลงเลยค่ะ หม้อเดิมนะ น้ำเดือดปุดๆนะคะ เราก็จะเอาไข่กับน้ำตาลนะคะ ขึ้นมาคนบนน้ำร้อนต่อค่ะ นี่ส่วนนี้นะคะ ตอนแรกเขาจะหนืดๆค่ะ คนแค่ให้เขาอุ่นๆนะคะ ให้ไข่กับน้ำตาลเนี่ยเป็นน้ำขึ้นค่ะ แล้วถ้าใครที่ทำใหม่ๆเอามือแตะดูนะคะ แค่อุ่นๆพอค่ะ ให้เขาเหลวเป็นน้ำนะคะนี่นะคะ นี่เขาจะเป็นน้ำขึ้น ตอนแรกจะเป็นหนืดๆถ้าเขาอุ่นแล้วนะ ถ้าคิดว่าน้ำตาลยังไม่ละลายดีก็เอาลงมาคนต่อด้านล่างนะคะก็ยกลงมาทั้งสองส่วนแล้วนะคะ ต่อไปส่วนของไวท์ช็อกกับเนยนะคะ คือส่วนผสมก่อนที่เราจะไปรวมกันนะคะ จะต้องอุ่นๆค่ะเนี่ย ถ้ายังร้อนอยู่นะคะ ก็ให้คนระบายความร้อนออกค่ะ ส่วนนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าน้ำตาลยังไม่ละลายดี ก็ให้คนให้น้ำตาลละลายดีได้เลยนะคะ ตอนนี้คือต้องละลายดีนะ หน้าเขาถึงจะสวยค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลเยอะเนี่ย ถ้าน้ำตาลละลายดีด้วย น้ำตาลถึงนะ หน้าเขาจะครีมสวยนะคะ แต่วันนี้ใส่น้ำตาลไม่ค่อยเยอะนะพอทั้งสองส่วนนะคะ อุ่นได้ที่และก็นำทั้งสองส่วนเทรวมกันเลยค่ะ พอเทรวมกันเสร็จแล้วนะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทั้งสองส่วนก็จะหนืดขึ้นนิดนึงนะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะร่อนแป้งกับผงชาเขียวผงฟูลงไปเลยนะคะ ร่อนแป้งตาว่าว 110 กรัมลงไปเลยค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นแป้งอเนกประสงค์ ผงฟูเศษ1/8ช้อนชาใส่ลงไปค่ะ ผงชาเขียว 15 กรัม คือของจิ๊บเป็นผงชาเขียวเข้มข้นนะคะ แค่ 15 กรัมก็หอมแล้วค่ะบางคนก็อาจจะใส่ 15-20 กรัมได้เลยนะ ถ้าชอบเข้มข้นมากๆ ทีนี้ก็ร่อนลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ คือคนแค่พอเข้ากันนะคะ อย่าคนนานค่ะ แป้งจะเหนียวค่ะ คนแค่พอเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บคนแค่นี้จริงๆ แล้วจิ๊บก็จะใช้พายนะคะ ปาดขอบค่ะ แล้วก็คนเขาเข้ากันอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเนื้อขนมเนื้อแป้งก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะ พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเทใส่ถาดหรือใส่เป็นถ้วยเหมือนของจิ๊บก็ได้นะคะ ถ้วยกระดาษแบบจิ๊บค่ะ ก็จะตักใส่ในพิมพ์เลยนะคะ จิ๊บจะตักใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะของถ้วยค่ะ สูตรนี้จิ๊บก็จะได้8ถ้วยพอดีเลยนะคะ หรือถ้าไม่มีถ้วยเล็กนะคะ ก็เทใส่ถาดใส่พิมพ์ 8x8 นิ้วได้เลยค่ะ นี่จะตักลงไปเลย พอตักขนมใส่พิมพ์เสร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะมาแต่งหน้าด้วยเม็ดธัญพืชต่างๆนะคะ ก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นลงไปค่ะ จิ๊บก็จะมีแอลมอนด์ที่เป็นเม็ดเลยนะคะ แล้วก็มีแอลมอนด์สไลด์นะคะ แอลมอนด์สไลด์ถ้ายังดิบอยู่นะคะ ก็นำไปอบไฟ 100 องศาประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วก็มีเมล็ดฟักทองนะคะ และช็อกโกแลตชิพค่ะ ช็อกโกแลตชิพก็นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เวลานำไปอบจะได้ไม่ละลายเนาะ นี่พอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปอบค่ะ ที่เราวอร์มเตาอบไว้ไฟก็จะได้ที่พอดีนะคะ อบไฟบนล่าง 140 องศา เวลา 20 นาทีนะคะ ใส่ช่องตรงกลางของเตาอบนะคะ นี่พอครบเวลาเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ เราจะเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปค่ะ ถ้าไม่มีของเหลวติดขึ้นมา ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ บางคนนะคะ อบ 20 นาทีก็ยังไม่สุกนะ ก็อบต่อครั้งละ 5 นาที แล้วก็เช็คสุกไปเรื่อยๆนะ พอเอาออกมาจากเตาอบเสร็จแล้วนะ นำบราวนี่ของเราพักบนตะแกรงนะคะ ให้เขาระบายอากาศค่ะ นี่พอขนมเย็นเสร็จแล้วนะ ก็เก็บใส่ถุงหรือกล่องพลาสติกปิดฝามิดชิดนะคะ หน้าขนมของเราจะได้ไม่แห้งเนาะ นี่ค่ะ หอมชาเขียวอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากด้วยใช่ไหมล่ะคะ ลองทำดูนะคะ สำหรับการเก็บรักษานะคะ ถ้าวางไว้ข้างนอกนะคะ จิ๊บเคยเก็บได้ 5 วันค่ะ หรือน่าจะได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะ ถ้าเก็บในตู้เย็นนะคะ จิ๊บเคยเก็บไว้ 2 อาทิตย์ค่ะ ยังทานได้นะ อร่อยเหมือนเดิมนะ ลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ